พี่น้องจ๋า ตื่นเช้าก็บ่เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้ ลงมาเบิ่งผักจักหน่อยหนึ่ง จะทำอะไรกินหนอพุ่น กุลงกุหลาบดอกไม้ แนวกินปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ เล่นแต่ YouTube เว้าบ่อยากอาย อันนี้ก็ขึ้นเองพุ่นน่ะหญ้าบ้านยายดอกสวยมาก เอ้ยถอนจักหน่อยหนึ่ง เอาจังถอนก็ได้ดอก พุ่นผักชีค่ะ นี่สิออมก่อนบ่หรือสิกินเมี่ยงพุ่นน่ะ นี่ก็ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้แม่ย่าบ่ตายจักเทื่อเป็น แต่เลาบ่ทันตายจนคนปลูกตายแล้วพุ่นน่ะ นี่ค่ะพุ่นน่ะเฮ็ดหยังกินพี่น้อง ผักชี ชีลาวเอาไว้ออม ชีไทยแหมเบิ่งดูอยากอยู่ใกล้ๆเด้ผู้ใดก็ได้บ่แม่นส่ำนั้นเด้พุ่นน่ะ หลังบ้านอีกเด้จ้ะนี่ อันนี้หนานหน้าบ้าน อันนี้มะแข่นค่ะมะแข่น มะแข่น นี่ค่ะพี่สะระแหน่เฮ็ดเมี่ยงบ่น้อไปเบิ่งพี่บงกชแล้วกินเมี่ยงได้อยาก วงเล็บเรามีผัก สองต้นนี้ก็สิเป็นเม็ดเด้นี่เพิ่นชิงใหญ่กัน สลัดก็พอสลัดจ้ะ กุหลาบก็พอกุหลาบก็สิบานบ่อยากได้ปานใดดอกขี้คร้านดูแลเดี๋ยวนี้ ญี่ปุ่นมันง่ายเสียบซื่อๆเพิ่นก็ขึ้นพุ่น พุ่นสะระแหน่พุ่นงามบ่จ้ะพุ่นน่ะ พุ่นเอาแต่สิกินโอ้ยเบิ่งดูพุ่น นี่ล่ะบ้านน้อยหลังนี้นี่ล่ะ พุ่นสลัดค่ะ แต่แยกเพิ่นมาไว้ในกระถาง เอาเป็นดอกไม้เพราะว่ามันได้กิน พุ่นน่ะ อันนี้ก็สิให้หมู่แล้วเนี่ย เพิ่นก็งามก็เลยเอาเพิ่นไว้ บ่เออพี่น้องเอ้ยผักพุ่นยายดอกหน้าหนาวยายดอกจั่งบ่ซื้อผักว่าบ่อยากอาย หน้าร้อนว่าซั่นขึ้นเอาขึ้นเอาแต่จักหน่อยพริกแดงพริกบวบก็ขึ้นมาอีก เอาส่ำนี้ล่ะค่ะเนาะอ้างพอหอมปากหอมคอใครอยากได้ผักชีคะเนี่ย บ่หวงบ่แพงเลยเด้นี่ให้แต่ว่าญี่ปุ่นบ่มีไผกิน <laughs> นี่แหม ตบท้ายด้วยดอกไม้นะคะ I love you I love you ค่ะ I love you.